สวัสดีครับ น้องครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 เมษายนครับผม 2567 ครับผมเฮาจะมานับไอ้อัปเดตนกกระจอกเทศของเฮานะครับผมตอนนี้ลูกนกกระจอกเทศก็อยู่ในคอกครับผม ตอนนี้เฮาจะเตรียมให้อาหารครับผมนี่ครับจะเป็น อาหารไว้ให้นกกระจอกเทศครับเบิ่งเลยครับผมนี่นกกระจอกเทศน้อยครับผมใส่เครื่องสับครับพี่น้อง <laughs> สับมือบ่ไหวครับลูกนกหลายครับผมทั้งนกน้อยนกใหญ่ครับผมนี่ จะเป็นผักบุ้งครับผมไปเกี่ยวมามื้อเช้าครับผมได้ประมาณรดน้ำหนึ่งก็กินได้ประมาณ 3-4 มื้อครับผม จะเป็นผักบุ้งแล้วก็ หัวอาหารไก่น้อยครับผม เป็นหยังคือ ถ่ายแต่นกกระจอกเทศวะที่โอ้ยพี่น้องครับผมอันนี้ก็คือฟาร์มนกกระจอกเทศเนาะครับผม <laughs> อันนี้เป็นฟาร์มนกกระจอกเทศของผมเองครับผมผมก็ บ่มีหยังครับอาชีพตอนนี้ก็น้ำส้มก็บ่ได้เฮ็ดแล้วน้ำส้มขวดน้ำส้ม เป็นเกล็ดหิมะก็บ่ค่อยได้เฮ็ดครับผมก็เหลือหลักๆเลยก็คือนกกระจอกเทศครับกับอ้นแล้วก็กับไก่ฟ้าครับผมตอนนี้เฮาก็เอาแพะน้อยมาเลี้ยงครับผมแพะมินิปักมี่ครับผมก็ลองเลี้ยงเบิ่งครับว่ามันจะมีผลตอบสนองดีแบบใด วางใดเฮาก็ มาในแนวปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์แล้วนะครับผมมาในแนวการทำมา <laughs> มาในแนวในการเลี้ยงสัตว์อะโอ้ย บ่ผิดบ่ถูกครับเฮาก็เลยต้องหาสัตว์เลี้ยงที่เขามาเสริมครับผมเพื่อจะให้มันบ่มีเวลาว่างครับตอนนี้ก็บ่มีเวลาว่างเอาง่ายๆเอาบ่ต้องให้มันว่างเลยแล้วมันต่อไปครับผมนี่พี่น้องได้แล้วอาหารสำหรับเช้าหนึ่งก็อยู่ประมาณ3 โลได้ครับผม3 โลครับผมเฮาจะเน้นเป็นผักบุ้งครับผมเทคนิคง่ายๆจาก <coughs> JT ฟาร์มเฮาครับผมเน้นเป็นผักบุ้งจะดีที่สุดครับผมเพราะว่าผักบุ้งมันเป็นไฟเบอร์ครับเวลาให้อาหารมันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับผมกินหลายก็บ่เป็นหยังครับบ่มีผลเสียกับนกครับผมยิ่งกินหลายยิ่งอ้วน <laughs> ทีนี้เฮาก็สิเอากล้องมาตั้งไว้ข้างในครับพี่น้องผมมีคนถ่ายให้ไหมครับผม ผมมีคนถ่ายให้เฮาก็ต้องถ่ายเองเนาะนี่เนี่ยผมก็ ชีวิตประจำวันของ JT ฟาร์มก็จังซี่แหละครับผมก็ดูแลนกกระจอกเทศแล้วก็ให้อาหารนกเดี๋ยวที่นี่ก็ไปเฮ็ดอาหารให้ นกใหญ่ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้เบิ่งได้พี่น้องได้บ่ได้ตัดต่อครับเอาตามนี้ไปเลยดีกว่า ผมมักเพียวๆครับบ่แม่นว่าหยังดอกแค่บ่เป็น <laughs> ครับเดี๋ยวผมจะแยกลงตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาอาหารไว้แถวๆนี้ครับผม เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นรางอาหารที่แบบสมบูรณ์ปานใดครับผมเฮาก็ใช้เป็นแบบนี้ไปก่อนครับผม ในการให้อาหาร ครับกวาดพื้นสะอาดเราก็เอาแบบนี้เลยครับผม แบบนี้ก็กินได้ครับผม บ่มีปัญหาครับผมลูกนกมัก ก็คือหนึ่งเหยียบเหยียบก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเขาก็หาจิกเองของเขาเองครับผมนี่ ให้ไปเลยครับผม เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาให้อาหารนะครับพี่น้อง ให้เสร็จแล้วอย่าพยายามหนีครับก็นั่งเบิ่งเขา นี่ครับนี่ก็ยังผมเบิ่งนี่เห็นบ่ครับสองตัวหนุนบ่ทันมาอยู่ เฮาก็ต้องพยายามไป เรียกเขามากินครับผม เพราะว่าเทคนิคง่ายๆ เป็นหยังเขาบอกว่าเทคนิคง่ายๆก็คือเฮามีเวลาครับผมในการเลี้ยงนกกระจอกเทศ มีเวลาให้เขานิดนึง มีเวลาเบิ่งครับผมว่าตัวใดกินบ่กินเฮาจะได้รู้จักสาเหตุครับว่าตัวใดมันกินบ่กินว่า ในความหมายของผมก็คือว่านั่งเบิ่งให้รู้จักว่าตัวใดกิน ตัวใดบ่กินคันตัวใดตัวกินแสดงว่าโอเค แต่ว่าตัวใดตัวบ่กินนั่นแหละครับ ตัวนั้นอาจจะมีสิทธิ์ป่วยได้ครับผม ตัวนั้นอาจจะมีสิทธิ์ป่วยได้เฮาก็ต้องดูแลครับผมต้องเบิ่งนี่ครับนี่เห็นบ่ กินแทบทุกตัวครับนี่ วิธีสังเกตได้ง่ายของฟาร์มเฮาก็คือแบบนี้แหละครับผม อันดับแรกเบิ่งเลยเอานี่เบิ่ง ตัวใดสิกินบ่ เฮาก็จะเห็นนี่ นี่ก็กินนั่นก็กิน กินกินกินนี่ครับบ่มีตัวใดเหม่อลอยครับผมก็ถือว่าผ่านครับผมแต่ละเช้านี่แหละเวลาประมาณ3 4 5นาทีครับขออนุญาตย่างผ่านไปเบิ่งในคอกก่อน โอเค ในคอกบ่มีนกครับผมตอนนี้อยู่นกอยู่ข้างนอกเบิดแล้ว ตอนนี้นกก็เหลืออยู่ประมาณ30กว่าตัวครับผม30กว่าตัวก็สามารถแบ่งได้ครับผมพี่น้องผู้ใดสนใจลูกนกกระจอกเทศ สายพันธุ์ดีๆจาก JT ฟาร์มเมืองเฮาแนะนำตลอดการเลี้ยงจากอนุบาลจากเดือนหนึ่งจนถึงขวบปีขวบ2ปีขวบ3ปี ตลอด ระยะเวลาการฟักไข่พร้อมครับผมก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามเฮาได้ว่าเฮาจะให้ความรู้เกษตรกรผู้ที่เอาลูกนกจากเฮาไปน่ะให้คำแนะนำไปตลอดเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะ สามารถฟักลูกนกเองได้ครับผมจากตัวน้อยไปเลย เฮาจะบ่ทิ้งลูกค้าครับผมกับลูกค้าก็มีเบอร์ผมก็สามารถเมมไว้เลย เวลานั้นก็โทรมาปรึกษากันครับว่าเออนกเป็นจั่งซั้นจั่งซี้นกไข่บ่ไข่เปลี่ยนอาหารช่วงลงช่วงใดเพื่อเปลี่ยนก็เฮาก็จะให้ความรู้กันครับ แต่ว่าปกติผมก็ให้ความรู้ไว้อยู่ใน ช่อง YouTube ของผมอยู่แล้วครับผม พี่น้องก็ไปเบิ่งไปฟังเอาครับผมผมก็จะให้ไปเรื่อยๆครับผมมันก็มีความรู้แอบแฝงอยู่ข้างในครับผมเฮาก็บอกตามความจริงครับผมนี่ เห็นบ่ลูกนกเฮา กินดีเป็นตาหน่ายครับผมนี่ ในการกินอาหารก็แบบนี้ถือว่าผ่านครับนี่ ตอนเช้าคันให้ดีครับ เอาตัวน้อยมานั่งครับ กาแฟมานั่ง <laughs> ตัวน้อยนั่งปุ๊บแล้วก็ หยิบกาแฟนั่งเบิ่งครับ เบิ่งทีละโตเลยครับ ผมเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งทีละโตครับว่าตัวใดกินบ่กินครับ คันตัวใดบ่กินปุ๊บเช้าหนึ่ง มีปัญหาแล้วครับ มีปัญหาหมายความว่าอาจจะหนึ่ง ท้องไส้บ่สำบาย หรือว่าอาจจะเป็นหวัดนิดๆนึงเพราะว่าการที่นกกระจอกเทศน้อยบ่กินอาหารก็มีบ่หลายสาเหตุครับบ่เกิน3สาเหตุท้องร่วงเจ็บท้อง เป็นหวัด ครับผมประมาณนี้ครับผม แต่ว่าหาลางคนว่าเป็นเสียงมันสูดัง จังซี่ก็บ่แม่นนะครับ มันเป็นปกติของนกกระจอกเทศครับผม นกกระจอกเทศจะบ่คือจั่งไก่ครับ คันไก่สิมีเสียงครับ แต่ว่านกกระจอกเทศจะบ่มีเสียงครับ เราต้องอาศัยการสังเกตครับผม นกตาเขาจะตาปือๆ ตาปิดครับผม ปกตินกกระจอกเทศจะมืนตาเต็มใบครับ แต่ว่าคันมืนตาเคิ่งใบแสดงว่าตัวนั้นบ่สำบายครับ ก็มีวิธีอีกสังเกต แต่ว่าตอนที่เราเห็นตอนมืนตาเคิ่งใบก็หมายความว่านกกระจอกเทศนั่นอาจจะป่วยหรือว่าบ่สำบายมาประมาณ 3-4 มื้อแล้วเด้อครับ เพราะว่าคันเป็นมื้อแรกนี่ตายังปกติครับ แต่ว่าเขาก็สิบ่กินอาหารครับ คันสมมุติว่าเท่าที่ผมเคยเจอมาเนาะ มื้อแรกอาจจะบ่กินอาหาร เวลาหมู่เขากินอาหารจั่งซี้ครับผม เขาจะเดินหนีไปอยู่ไกลๆครับผม เดินหนีไปอยู่ไกล เห็นเขากินอาหารเดินหนีไปอยู่ไกล หรือว่าเขามาอยู่นำหมู่ครับผม เขามาแอบแฝงนำหมู่ แต่ว่าบ่จิกเด้ แต่จิก เฮ็ดปากเงี้ยว เฮ็ดส่ายไปส่ายมาคือจั่งซ้อมทำทรงจิกครับ แต่ว่าก็จิกลมจิกแล้งนั่นแหละครับผม เป็นอาการแรกของนกกระจอกเทศที่ไม่สบายครับผม พอตกบ่ายมาปุ๊บ คันเฮาบ่ทันเห็นเขา เขาก็ยังเป็นแบบเก่า บ่ทันได้กินปุ๊บ ก็เอาเข้าคอกไว้ แต่ว่ามื้อที่สองมาน่ะ นกจะเริ่มผอมครับผม นกเริ่มผอมลง แล้วก็การกินอาหารจะลดน้อยลง หรือว่าบ่กินเลยครับผม น้ำก็บ่กินครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเฮาแก้ก็มี เวลาเฮาแก้ก็ง่ายๆครับผม คันสมมุติว่าเห็นเนาะ เพราะว่านี่ผมจะแนะนำเฉพาะลูกฟาร์มผม แล้วก็เฉพาะลูกเพจ ลูกช่องยูทูบ ผู้ติดตามผมจะมีสาระดีๆจั่งซี้แหละครับ เอาไปใช้ครับผม บ่หวง บ่ครับผม บ่หวง เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งเนาะ เวลาสมมุติว่าเฮาพ้อแล้วว่ามีลูกนกตัวหนึ่งบ่สำบาย แล้วบ่กินอาหารมื้อหนึ่งหรือว่า 2 มื้อ อย่าให้เกิน 2 มื้อครับผม พอแต่ฮู้จักว่าเขาบ่สำบายปุ๊บ นั่น มาที่นี่ก็เป็นการ มาที่นี่ก็สิเป็นการป้อนยาครับผม หนึ่ง คันเขาบ่สำบาย เขาจะบ่กินอาหาร พอแต่บ่กินอาหารแล้วก็จะบ่กินน้ำพร้อมครับผมพี่น้อง เวลานั้นเฮาก็ต้อง นี่ สมมุติพี่น้องเคยเลี้ยงลูกป้อนบ่ครับผม อันนี้ผมก็เคยเลี้ยงลูกป้อนเนาะ เอาไปหาสลิงครับผม หาสลิงมา อันนี้เป็นไส้ไก่ครับผมนี่ ไส้ไก่จักรยานครับผม เอามาดัดแปลง ไปซื้อครับตามร้านค้าที่เขาขายร้านรถจักรยานนะครับ มี 100% ครับผม เส้นละ ผมไปซื้อมาเส้นละ 5 บาทครับ ยาวอยู่ประมาณฟุตหนึ่งครับผม ฟุตหนึ่ง 5 บาทเนี่ย โอ้ พี่น้อง ได้แต่หมึกสามสี่หลอดครับผม เฮาก็มาตัดอยู่ประมาณ เดี๋ยววัดก่อนนิ้วมือเนาะ ประมาณ2ข้อนิ้วมือครับถึง3ข้อนิ้วมือประมาณ3ข้อนิ้วมือดีกว่าก็ได้ครับผมเพราะว่านกกระจอกเทศอยู่ในปากเขาจะมีลูกกระเดือกครับผมไม่ว่าบิดเขาจะมีหลอดลมครับผมตรงนั้นแหละที่เฮาอยากให้มันยาวนิดนึงเพื่อว่าเวลาเฮาสอดยาเข้าไปเวลาเฮาสอดน้ำเข้าไปเวลาสอดอาหารเข้าไปอย่าให้ ตรงนี้ครับปลายหัวจุกเฮานี่ ทางลงไอ้หลอดลมเขาครับผมให้มันเลยหลอดลมครับสาเหตุที่เฮาอยากให้มันไว้ยาวนิดนึงประมาณข้อนิ้วมือครับ3ข้อนะครับผมพอจังไหนมันก็เลยหลอดลมลงไปแล้วครับ บัดนี้ก็มีแก้วจักใบหนึ่งครับผมแล้วก็ จะมีจำพวกยาครับผมจะมีจำพวกยาที่ป้องกันรักษาการติดเชื้อในสัตว์เลี้ยงป้องกันการติดอาการหวัดเยื่อจมูกอักเสบหลอดลมอักเสบลำไส้อักเสบเนื่องจากการติดเชื้อ โรคแทรกซ้อนของ CRD โอ้ภาษาอังกฤษครับพี่น้องป้องกันและรักษาการท้องร่วงการติดเชื้อแบคทีเรีย เป็นหวัดเยื่อจมูกอักเสบปอดบวมเป็นไข้เรื้อรังหลอดลมอักเสบโอ้ยาสารพัดพิษครับตัวนี้อยู่ฟาร์มเขาใส่ตัวนี้ประจำครับผมใส่ตัวนี้ประจำครับผู้ใดอยากได้ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งผมเดี๋ยวผมจะจัดส่งทางไปรษณีย์ไปให้ได้ครับผมแต่ว่าก็มีค่าเสียเวลาในการซื้อยานิดนึงครับผมแล้วก็ออกค่าส่งเองครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องมาใส่ผมพี่น้องก็ต้องออกค่าส่งเองค่าอย่างเองแล้วก็ให้ค่าน้ำมันรถเฮานิดน้อยเฮาก็สามารถส่งให้ได้แล้วครับผมไม่เบิ่งวิธีต่อไปครับผมวิธีการ ผสมยาสมมุติว่า นกน้อยเป็นนะครับมื้อนี้จะให้เคล็ดลับครับผมให้เคล็ดลับบ่มีฟาร์มใดเฮ็ดให้เบิ่งหรอกครับผม บ่มีฟาร์มใดเฮ็ดให้เบิ่งผมนี่แหละที่เฮ็ดให้เบิ่งครับผมเพราะหยังว่าติผมอยากให้เกษตรกรอยากให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นซื้อนกไปให้รอดครับผมเพราะว่าหยังว่าติ นกมันราคาแพง <laughs> พี่น้องนกมันราคาแพงบัดนี้ทางคนซื้อไป บ่รู้จักว่าฟาร์มใดเฮาจะไปหาตัวเขาเนาะครับพี่น้อง ซื้อไปแล้วบ่บอก นกกินหยังก็บ่บอก อาหารกินจังไดก็บ่บอกการรักษานกเกิดเป็นจังไดนกปงนกป่วยมีวิธีการสังเกตไหนบ่บอกเอ้า ขายไปถิ่มลูกค้าไปซื้อครับมาติดตามผมนี่อยู่ช่อง JT ฟาร์มนี่ <laughs> บอกให้เบิดนี่ครับผม นั่นแหละเพราะถ้าพี่น้องได้ไปเนาะสมมุติว่านกเอานกป่วยจักตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะ นกป่วยตัวนึงตอนเช้าบ่กินอาหารตอนแรกบ่กินอาหารเฮาบ่เห็นเนาะเฮามาเห็นมื้ออื่นเช้าอีกมื้อนึงบ่กินอาหารน้ำก็บ่กิน ยืนป่วยๆออกอยู่ข้างนอกหมู่บ่เข้าหมู่กับพวกครับพี่น้องมีซ้อนหยังก็ได้ครับผม ในการใส่ยาเนาะอันนี้จะเฮ็ดให้เบิ่งครับผม ใส่ยาผมก็เบิ่งปริมาณผมก็กะเอาตามที่ผมเคยเฮ็ดเลยครับนี่ ปริมาณประมาณนี้ครับผม น่าจะอยู่ประมาณจักปลายช้อนครับผมปลายช้อนจังซี่ปลายช้อนน้อยๆครับผมก็บ่ได้ว่าหลายครับเพราะว่าเฮาผสมแบบเข้มข้นนิดนึงครับผมนี่ จังซี่ครับใส่ลงไปเลย นี่ครับนี่ จะได้ตัวยาอยู่ประมาณนั้นแหละครับผมนี่ เรียบร้อยแล้วครับผมขั้นตอนต่อไปอันนี้สาธิตนะครับผมสาธิตท่องจันทร์ <laughs> สาธิตทองจันทร์เขาจะ ในการผสมยาน่ะ เขาจะให้ลูกนกตัวหนึ่งครับผมจำไว้นะครับตัวหนึ่ง2 โลบ่เกิน3 โลนี่อยู่ประมาณไม่เกิน3 ซีซี 2 ซีซีถึง3 ซีซี 4 ซีซีบ่ได้นะครับพี่น้องมันหลายเกินไปลูกนกรับบ่ได้อันนี้ประสบการณ์จริงครับผม นี่ครับอันนี้สาหลอดนี่3 ซีซีครับผมนี่หลอดนี่3 ซีซี ฉีดลงไปแล้วครับผม ปึ๊บ ฉีดลงไปแล้วพี่น้องกับผสมเลยครับเนี่ย ผสมเราก็จะได้ตัวยาเป็นสีแดงๆครับผมนี่ บัดนี้เฮากระโดดขึ้นมาครับผม ปึ๊บนี่ครับตัวยาเฮา3 ซีซีเฮาได้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พี่น้องไงผมเฮ็ดให้เบิ่งบ่ผมจะ สาธิตท่องจันให้เบิ่งต่อไปแต่ว่าบ่มีคนจับเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะเอานกตัวนึงมาสาธิตให้เบิ่ง นกตอนนี้บ่ป่วยจักตัวแต่ว่าก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเป็นวิทยาทานดีกว่าเนาะครับผมนี่ใส่หลอดสลิงรุ่นใดก็ได้ครับผมแต่ว่าอย่าเกิน3 ซีซีครับผมในการผสม ตัวยาผีบอก <laughs> ผีเกียรติฟาร์มบอกพี่น้องนี่แหละประมาณนี้ครับผม ได้เรียบร้อยแล้วเนาะที่นี่ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้เนาะเดี๋ยวผมหักลงไปนิดนึง พี่น้องสิเหลียวเห็นโตบ่เนาะเดี๋ยวย่อไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะมานั่งแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่เด้อสิเหลียวเห็นบ่เนาะครับ เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ครับผม ได้แล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน นี่ครับอันดับแรก ผมมีโตเด้อบาดนี้บ่ได้เอาโตเข้ามา บ่ได้เอาโตเข้ามาครับพี่น้อง ลงทุนนั่งจังซี่ละ บ่เป็นหยังเห็นแล้วเห็นเนาะครับเนาะ ปึ๊บอันดับแรก อันมีโตได้พี่น้องเอาขาสองขาเฮาหนีไปครับผมเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ครับผมเฮ็ดผู้เดียวประจำบัดนี้เฮาก็เตรียมยาไว้เนาะยาเฮาเตรียมไว้แล้วเฮาก็จะพ่อเขาครับนี่เบิ่งวิธีครับผมนี่มือขวามือที่เราถนัดนะครับผม เปิดปากเขาครับผม เปิดปากปึ๊บ เปิดปากเราเอามือหนึ่งเข้าไปแงกไว้ครับผมนี่งัดไว้เขาจะดิ้นมันนะครับผม นี่ครับพี่น้อง พี่น้องแล้วเบิ่งข้างในได้มันสิมีลูกเดือกจังซี่ เฮาเลยเห็นเรา ไอ้หลอดลมครับผมเฮาเลยเห็นหลอดเฮาก็ ยัดเข้าไปเลยครับแต่ว่าจะบ่แม่นยัดเข้าหลอดลมนั่นยัดเข้าไปปึ๊บ มันเลยแล้วครับนั่นบ่ถือหลอดลมแต่ว่าบ่มีคนแพนกล้องให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องลองไปเฮ็ดเอาเบิ่งนี่ นี่ครับ บ่โดนหลอดลมดอกเฮาก็ฉีดลงไปเลยครับผม กดเข้าไปเลยเดี๋ยว อย่าให้เข้าหลอดลมแค่นั้นครับผม เรียบร้อยก็ออกแค่นี้เองครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ทีนี้เขาก็ปล่อยเขาเลยครับผม งานครับผมนะไปแล้วครับ ตัวที่พ่นหลังไว้ นี่ครับแค่นี้เอง พอถ้าให้แล้วเช้าหนึ่งให้ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยู่บ้านก็ตอนแลงแต่ว่าตอนเที่ยงก็บ่ทันแนะนำให้ครับผมเพราะว่าตัวยาเขาอาจจะแรงอยู่นิดนึงครับผมเพราะฉะนั้นเราจะแนะนำลูกค้าให้เป็น2เวลาครับ ตอนเช้ากับตอนแลง เป็นแบบผมมาครับผมยาผสมเข้าไปปุ๊บ เราก็ฉีดลงไปอยู่เลยลูกกระเดือก ไอ้เลย <laughs> บอกตะลึงเลยหลอดลมครับผมเลยหลอดลมลงไปแล้วล่ะทางยาลงไปแล้วปี๊ด3 cc หรือว่า2 cc ไม่เกิน3 cc ต่อ1ตัววันหนึ่งให้เช้ากับเย็นครับ อยู่ประมาณบ่เกิน2มื้อลูกนกสิกลับมากินอาหารเป็นปกติถ้าเกิดว่าอาการบ่หนักจนจ้อย4-5มื้อกัน5มื้อ6มื้อ <laughs> กันลักษณะนี้คือเอาขึ้นยากครับผมแต่ว่ากันเห็นมื้อ2มื้อ นั่นแหละครับผมเขาจะเอาได้เร็วครับผม อ๋อบัดนี้เขามาให้ความรู้กันดีๆแล้วก็พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง JT ฟาร์มของเฮาไว้นะเด้อครับเด้อมีสาระดีๆในการอนุบาลลูกนกหรือว่าการฉีดยานกใหญ่ ฉีดยานกน้อยหรือว่าแบบใดเดี๋ยวเราจะมานำเสนอเรื่อยๆครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ครับผมกด Subscribe ไว้นะครับผมเพราะว่าเราจะมานำความรู้ดีๆไว้ให้เกษตรกรผู้ที่สนใจในการเลี้ยงนกกระจอกเทศได้ศึกษาก่อนลงมือทำลงมือเฮ็ดครับบ่เฮ็ดบ่ได้จับเงินล้านเด้อพี่น้องผู้ใดเฮ็ดก่อนได้จับก่อนครับผมตามนั้นเด้อครับเด้อเอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม